สวัสดีจ้า มื้อนี้สาวปลาสิพามาลาบขมๆเลยจ้ะพี่น้องจ้า เบิ่งเนื้องามๆจ้า <laughs> ก็บ่งามปานใดจ้ะ เบิ่งตับจ้ะพี่น้องจ้า แม่ซื้อมาให้ตั้งแต่เช้าๆ ซ้ำสิได้เฮ็ดกินก็จนบ่าย 2 บ่าย 3 จ้ะพี่น้องจ้า เอา เฮามาหั่นซอยๆเนื้อจ้ะพี่น้อง ซอยตอนน้อยๆตามความชอบเลยจ้ะ มักกินคำใหญ่ก็ซอยตอนใหญ่ๆจ้ะพี่น้องจ้า มาซอยเรียบร้อยแล้วก็มาปรุงจ้ะ นี่ พอส่ำลาบจ้ะพี่น้องจ้า เบิ่ง ใส่เกลือจ้า ตามด้วยบักพริกจ้ะ บักพริกนี่มักเผ็ดหลายก็ใส่หลายเด้อจ้ะพี่น้องจ้า ชูรสจ้ะ ข้าวคั่วลงไปจ้ะพี่น้องจ้า บีบน้ำปลาจักหน่อย แล้วก็ใส่ผักหอม ต้นหอมจ้ะ <laughs> เบิ่งเลือดจนว่าช้ำเบิดจ้ะพี่น้องจ้า ใส่เพี้ยจ้ะพี่น้องจ้า เพี้ยสดๆ บ่ได้อ๋อ บ่ได้อูเด้นี่จ้ะ <laughs> ใส่มันสดๆเลยจ้ะพี่น้องจ้า แล้วก็โคเล่โคเล่มันเข้ากันจ้ะ มา สาวปลาสิพามาซิมนะจ๊ะ จักคำจ้ะพี่น้องจ้า ส่วนหาแต่ตอนตับจ้ะพี่น้องจ้า <laughs> แนวมันแซ่บเนาะ เอาซอย ไปละจ้ะพี่น้องจ้า